เราปฏิบัติภาวนาสมาธิเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้เห็นการทำงานของธรรมชาตินี้ตามความเป็นจริง เพื่อประโยชน์คือแก้ปัญหาความตายนั่นเอง เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราบอกว่าเป็นเราเนี่ยมันใช่เราจริงไหม เรา ไม่รู้จักตัวเอง มามีฉันทะ ความพอใจมีราคะความกำหนัดมีนันทิคือความเพลินมีตัณหาคือความอยาก ในธาตุที่มันแตกสลายได้ คือรูปประกอบด้วยดินน้ำไฟลม เรามายึดมาพอใจเวทนาซึ่งมีสามอาการคือสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง เรามายึดความจำได้หมายรู้ที่พระองค์เรียกว่าสัญญา เรามายึด ความคิดปรุงแต่งที่พระองค์เรียกสังขาร เรามายึด วิญญาณ นะคือกิริยาที่รู้แจ้ง หรือที่เราเรียกว่าจิต มโนหรือวิญญาณอันเดียวกันนะ นี่คือธาตุห้าชนิดที่ สภาพธรรมเดิมของเราเนี่ยเข้ามายึดถือพระองค์จึงเรียกพวกเราเหมือนกันว่าผู้ยึดติดพวกเราเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งที่กำลังเข้ามายึดติดห้าธรรมชาตินี้ ดังนั้นจะรู้จักห้าธรรมชาตินี้ได้อย่างไรพระองค์ก็เลยให้ทำสมาธิสมาธิแปลว่าความตั้งใจมั่น เอาใจมาตั้งมั่นกับอารมณ์อันเดียว แล้วเราจะรู้จักความเป็นเราอย่างละเอียดครบถ้วน เอาใจของเรา มารับรู้อยู่ที่ลมคือรูปเป็นหนึ่งในรูปหรือกาย จากนั้นเนี่ยพอเอาใจมาตั้งอยู่กับกายคือลม หรือรูป มันอยู่ตลอดไหม ไม่ หลุดไปคิดไหม หลุดไปคิด คิดอดีตมีไหม มีคิดอนาคตมีไหม มี ไปรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจมีไหมมี นี่คือสามธรรมชาติที่มันไปรับรู้อีกเพราะเรารู้จิตเราเองเราก็รู้ วาระจิตผู้อื่นเหมือนกันว่าคนอื่นก็เป็นแบบเราเหมือนกันถูกต้องไหม ดังนั้นโยมจะรู้กี่ธรรมชาติละ รู้จักรูปรู้จักจิตที่รู้รูป รู้จักว่าจิตเนี่ย ไปรู้ความคิดอดีตไปรู้ความคิดอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆห้าธรรมชาติเหล่านี้ โยมว่าคนในอดีตมีครบเหมือนเราไหม มี คนที่จะเกิดมาในอนาคตคิดว่าจะมีครบเหมือนเราไหมมีเห็นไหม อันนี้เป็นความจริงที่มีอยู่ตลอดกาล ดังนั้นเราก็เลยทำสมาธิเพื่อมารู้จักธรรมชาติเหล่านี้ ว่าจิตเนี่ยมันทำงานยังไงแล้วเราเนี่ยความเป็นตัวเราของเราที่เรายึดถือว่าเป็นเราเนี่ย มันมีกี่ธาตุ เรายึดถือว่ารูปเป็นเรามีแค่ธาตุเดียวไหมรูปไม่ใช่ทุกคนมีจิตก็คิดว่าจิตของเราอีกใช่ไหม แล้วเวลาจิตของเราทุกข์เราก็บอกเราทุกข์นะ เวลาสุขบอกเราสุขทั้งที่พระเจ้าบอกทุกข์ไม่ใช่ของเธอสุขก็ไม่ใช่ของเธอมันเป็นแค่ธรรมธาตุอันหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็จะแตกสลายไป แค่นั้นเอง แต่เพราะเราไม่รู้ตามความเป็นจริงเราก็เลยยึดถือโดยความเป็นตัวตน อันนี้แหละทิฏฐิ คือความเห็นในความเป็นตัวตน จึงเกิดขึ้นพระองค์เรียกว่าสักกายทิฏฐิ เป็นสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง ในสังโยชน์10สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส นะ กามฉันทะพยาบาท รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา ทีนี้พอโยมมีความสงสัยลังเล ในความเป็นตัวเราของเราก็บอกโอ้นี่เป็นเรายึดถืออย่างยิ่งแล้ว เวลาเราจะป่วยเราจะเจ็บเราก็ เกิดความโศกเศร้าเกิดความทุกข์ เพราะไม่มีใครอยากเจ็บไม่มีใครอยากป่วยใช่ไหม ทุกข์เพราะการแปรปรวนของรูป แต่ที่สุดรูปมันต้องตายไหม ยังไงก็ต้องตาย ตกบันไดบ้านตายไม่ป่วยเป็นโรคไข้หวัดก็ตกบันไดบ้านตายถูกงูตะขาบแมลงป่อง นะกัดตาย ไม่ตายอย่างใดก็ตายอย่างหนึ่งอะจริงไหม ถูกยิงตายตกเครื่องบินตายจมน้ำตายจิปาถะสารพัดพระองค์จึงบอกว่าใครมีความรู้ตรงนี้เรียกว่ามีความรู้อันประเสริฐจึงเรียกผู้นั้นว่าเป็นอริยะ ผู้ประเสริฐนั่นเอง อริยะแปลว่าประเสริฐ ดังนั้นความรู้อันประเสริฐก็คือความรู้ว่าไม่ตายทำยังไง ใครรู้ตรงนี้คือสุดยอดขององค์ความรู้ แล้วเราจะไม่หวั่นไหวต่อความตาย นั้นทำสมาธิก็เพื่อมารู้จักตรงนี้แหละ เราจะเรียนรู้ไปเรื่อยๆลึกซึ้งไปเรื่อยลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อยนะ